ว่าซั่น พอแต่งงานกับฝรั่งปุ๊บ ต่อมกตัญญู ต่อมสำนึกบุญคุณจะต้องบังเกิดนะคะ ไม่งั้นจะกลาย แม่ครัวฝรั่งไม่รวยก็บอก โอ้ย อยู่ดงมาแล้ว หาเอาใหม่ อุตส่าห์ไปอยู่เมืองฝรั่งมังค่าทั้งที เลือกเอาใหม่ อยากได้ดีๆ เลือกเอา เลือกเลยรวย ว่าซั่น ปั่นไปหาซื้อของอยู่ตลาด สวัสดีค่ะ วันนี้เอาเรื่องนี้มาคุย อะไรก็กูพะนะ ขออ่านนะคะ ตอนมีผัวไทยอะไรก็ได้ ไม่ต้องส่งเงินให้ก็ได้ ขอแค่ไม่มาวุ่นวายกับเงินของทางบ้านก็เป็นพอ ว่าซั่น มีผัวคนไทยไม่ต้องแต่งงาน ไม่ต้องมีค่าสินสอด ไม่ต้องมีค่าดอง ไม่ต้องจัดงานก็ได้ ไม่มีปัญหา แต่พอมีผัวฝรั่งปุ๊บ ไม่แต่งไม่ได้ ไม่จัดงานไม่ได้ ยิ่งไม่มีค่าสินสอดยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย ให้เหตุผลว่าอายชาวบ้านเขา ว่าซั่น พอแต่งงานกับฝรั่งปุ๊บ ต่อมกตัญญู ต่อมสำนึกบุญคุณจะต้องบังเกิดนะคะ ไม่งั้นจะกลายเป็นคนเนรคุณ ก็เลยทำให้คิดว่านี่กูเป็นเมียฝรั่งหรือว่าตู้ ATM เคลื่อนที่ของครอบครัวกันแน่ พอแต่งงานกับผัวฝรั่งปุ๊บ แม่งง่อยแดกกันทั้งครอบครัว หมาป่วย วัวหาย ควายล้ม ควายตาย จักรยานยางแบน มอเตอร์ไซค์โดนขูด แม่งอะไรก็กูนี่ละจ่ายหมด พี่น้องคนอื่นไม่ต้องมารับผิดชอบอะไร มีใครเคยถามไหมว่า สบายดีไหมลูก มีความสุขไหมจ้า เป็นยังไงน้อง คิดถึงน้องๆ นะ คิดถึงพี่นะ คิดถึงเธอนะ คิดถึงลูกนะ รักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ไม่มี ถามแต่เรื่องเงิน โทรไป เพราะว่าคิดถึง แต่เสียงปลายสายกลับตอบมาว่า เออ พอดีเลย ส่งเงินมาหน่อยนะ มีธุระต้องใช้ด่วน แม่งด่วนได้ทุกครั้งที่โทรไป อิหยังวะ กลับเมืองไทยในแต่ละครั้งก็ต้องอยากพบพ่อแม่พี่น้องใช่ไหม ต้องการพักผ่อน พาพ่อแม่ไปกินข้าว ไปเที่ยวอะไรเล็กๆ น้อยๆ แต่ไม่อะ ลากเข้าร้านทอง ลากญาติพี่น้องเกือบทั้งหมู่บ้านมากิน มารุมกิน มีแต่ให้จ่ายนู่นนี่นั่น เป็นเมียฝรั่งนานๆ มาบ้านทีต้องจ่าย ไม่งั้นเดี๋ยวอายชาวบ้าน แต่พอพูดพอระบายพอบ่นออกไปบ้าง ก็หาว่าอกตัญญูเนรคุณ กับอีแค่เศษเงินของฝรั่งจะอะไรกันนักกันหนา จะเห็นแก่ตัว ไปสบายอยู่คนเดียว เอาตัวรอดอยู่คนเดียว ว่าซั่นแหม เออ พอได้ผัวฝรั่งไม่รวยก็บอก โอ้ย อยู่ดงมาแล้ว หาเอาใหม่ อุตส่าห์ไปอยู่เมืองฝรั่งมังค่าทั้งที เลือกเอาใหม่ อยากได้ดีๆ เลือกเอา เลือกรวยๆ ว่าซั่น ปันไปหาซื้อของอยู่ตลาดสดละหี พอบอกไม่มีเงินเก็บเลย สามีไม่ได้ให้ถือเงิน ไม่ให้เงินใช้ ก็บอกว่าอย่าโง่เป็นควายหลาย รู้จักลักเอาเงินมันนะมาเก็บไว้ เรื่องแค่นี้ต้องให้สอน วัว เพื่อนๆ เคยได้ผ่านคำพูดเหล่านี้ เคยได้ยินคำพูดเหล่านี้มาบ้างหรือเปล่าคะ คือใครไม่เจอก็ถือว่าโชคดีอะนะ กับคำเหล่านี้ แต่ว่าเท่าที่อ่าน เท่าที่เห็น เท่าที่ดูในโลกโซเชียล ส่วนมากจะเป็นอยู่ประมาณรวมๆ เนี้ย ในรวมๆ ในเนี้ย มีข้อโน้นข้อนี้ปะปนกันไป แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีมีหมดทุกอย่างนะคะ <laughs> ในข้อที่กล่าวมาข้างต้น
Red on far side.
บางคนก็ว่าเมียฝรั่ง คนที่เป็นเมียฝรั่งเหมือนต้องคำสาป จะต้องมีเรื่องพวกนี้เข้ามา แต่หลายๆ คนก็บอกไม่นะ พ่อแม่พี่น้องฉัน ครอบครัวฉันไม่เป็นนะ บางคนก็บอกว่ามันขึ้นอยู่ที่ตัวเรา ขึ้นอยู่ที่ตัวเมียฝรั่งว่าจะเล่าความจริงให้ครอบครัวฟังมากน้อยแค่ไหน บอกว่าไม่มี ไม่มี ก็บอกเขาไปตรงๆ แต่คุณเชื่อไหมว่าถึงจะบอกว่าไม่มีเขาก็ไม่เชื่อหรอก เพราะว่าเขายังฝังหัวอยู่กับว่าฝรั่งต้องมีเงินมากกว่าคนไทยอยู่แล้ว ค่าเงินของเขามันสูงกว่าของบ้านเราอยู่แล้ว ดังนั้นฝรั่งต้องรวย ว่าซั่น จริงๆ นะข้อเนี้ย เห็นหลายๆ คนคิดอย่างนี้จริงๆ พอส่งเงินให้ทางบ้าน เขาก็บอก โอ๊ย ก็อีกแค่เศษเงิน จะอะไรกันนักกันหนา ส่งมาเดือนละแค่นี้ไม่เยอะ อะไรประมาณเนี้ย เห็นแล้วท้อใจเนาะ ถ้าคนที่เป็นหรือเจอกับลักษณะเนี้ย ยังไงถ้าใครกำลังอยู่ในสภาวะแบบนี้ หรือว่าเจอเรื่องแบบนี้อยู่ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แค่นี้ล่ะ สวัสดีค่ะ